สวัสดีครับสวัสดีกราบสวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็กลับมาพบกันอีกคือเก่าครับผมกับช่องทองพูน Channel ครับผมมื้อนี้บ่าวทองพูนจะพาท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านเดินทางไปหาพี่แก่นครับผม พี่แก่นฝันเห็นหมู่ฝันเห็นหมู่ครับผมฝันเห็นเพื่อนครับผม พี่แก่นเนี่ยถ้าเพิ่นฝันเห็นผู้ใดนี่มักจะออกเลขอายุครับผมแล้วความฝันของพี่แก่นจะเป็นแนวใดจะมีตัวเลขเด็ดๆดีๆตัวใดมาฝากท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชม ติดตามไปพร้อมๆกับบ่าวทองพูนเนาะครับครับผมแต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวความฝันแนวทางดีๆกับพี่แกนกับฝากท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับครับผมตอนนี้พี่แกนเพิ่นกระถ่ายอยู่ครับผมไปครับไปติดตามตัวเลขและความฝันเพื่อเป็นแนวทางดีๆในงวดนี้กับพี่แกนกันครับผมว่าเพิ่นจะให้ตัวใดมาครับผม เพราะว่าถ้าเพิ่นฝันเห็นผู้ใดมัก จะออกเลขอายุของคนผู้นั้นครับผม ตอนนี้เพิ่นกระถ่ายอยู่ครับผมไปครับไปติดตาม แนวทางดีๆกับพี่แกนกันครับผมไปครับ
สวัสดีครับพี่แก่นสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
พี่แกนครับสวัสดีครับ
ค่ะพี่แกนค่ะ
สวัสดีครับ
ตรงๆครับหกสามตรงๆครับงวดที่ผ่านมา
ครับ
ครับผมอันฝันว่าจังได๋ก็ครับงวดนี้ครับ
งวดนี้ฝันเห็น สิแม่นคุณครูนั่นล่ะ
ฝันเห็นครู
ครับ คุณครู แต่ว่าใส่ ใส่เสื้อสีขาวนะครับ
คุณครูใส่สูทขาวมาหา
ครับ ใส่เสื้อสีขาวครับ
ครับ
สีขาวคือนักเรียนนี่ล่ะครับ
ครับ
แต่ว่าเป็นผู้หญิงนะครับ บ่แม่นผู้ชายครับ
คุณครูเคยสอนอันพี่แก่นมานี่บ่ครับ
จัก บ่รู้คือกันครับ แต่ว่าในความฝันเป็นเป็นครู
คันเป็นครู
ย้านเป็นครูนะครับ ผมคือจั่งผมเป็นนักเรียนจั่งซี้นะครับ
ครับ
เพิ่น
โอ
เพิ่นมาติ้วนะครับมาติว
ครับ มาติวเนาะ
ครับ
อืมครับจั่งใดอีกครับบาดนี้
บัดนี้ก็ฝันเทื่อนี้ก็ ก็บ่ฝันต่อก็ไปฝันแนวใหม่อีกครับ มันรู้เมื่อขึ้นนะครับ
หูเมื่อแล้วก็ฝันอย่างใหม่เฉย
ครับ ฝัน ฝันเห็นหมู่บัดนี้ครับ
ครับ
หมู่รุ่นอ้ายนะ
หมู่รุ่นอ้ายครับ
ครับ ชื่อว่าทิดหลอยครับ มันก็เคยบวชคือกันครับ
โอ้ทิดหลุยครับผม
ครับ ลูกแม่ใหญ่กลมกับพ่อใหญ่เอื้อง
ครับ
รุ่น รุ่น เป็นรุ่นอ้ายผมอยู่ปีหนึ่ง แต่ว่าเคยเล่นนำกันมาแต่น้อยนะครับ
ครับเล่นรุ่นอ้ายปีหนึ่งก็ส่ำว่าหมู่กันเนาะครับ
ครับครับเพิ่นเป็นอ้ายผมปีหนึ่งครับ
อืม ครับ
ก็เลยคุยกันโดนเติบอยู่กับเพิ่นในความฝันน่ะ
ครับ
แต่ว่าผมก็จำบ่ได้หลายนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้า อั่น เป็นเลขก็สิเอาเลขอายุเพิ่นบ่ครับ มันก็เป็น ผมก็สี่สิบสามเพิ่นสี่สิบสี่
ทิดหลุยนี่สี่สิบสี่ปี
ครับผม
โอ้พี่แก่นอายุสี่สิบสาม
ครับ
เพิ่นมาจั่งใดจั่งสิไปซื้อเลขอายุเพิ่นครับนี่
บ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อเดะครับ ผมก็ฝันเห็นครับ
โอ้ บ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อ
ครับ
เป็นเลขเป๋าเนาะ
ครับเลขเป๋าครับ
ครับผม สี่สี่
ถ้า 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 ถ้าเป็นเลขอายุผม มันก็ซื้อขึ้นซื้อลงนะครับ สี่สามสี่สี่ แต่ว่าถ้า
โอ้
ถ้าเป็นเลขสามตัว ตอนแรกผมฝันเห็นผู้หญิง ผู้หญิงก็ต้องนำสี่อยู่แล้ว
ครับ
บัดนี้ฝันเห็นคนเดียวบัดนี้ มันก็ต้องเป็น เป็นเลขหนึ่งตรงนี้ หนึ่งสี่สี่บ่จักครับ
เป็นคู่นี่เนาะ
ครับ
อืมไปเอากับคู่หนึ่งหนึ่งสี่
ครับ หนึ่งสี่ สิบสี่นะครับ
สิบสี่
ครับ
ครับผม โอ้ครับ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 เป็นแนวนี่เนาะ
มันก็เกี่ยวกับเลขสี่เบิดนะครับ
แต่เกี่ยวกับเลขสี่เบิดเลย
ครับ
อายุก็สี่สิบกว่าปีเพิ่นนั่นก็สี่สิบสี่ปีแม่หญิงก็สี่อีก
ครับ
ก็ต้องสี่สี่
ครับ เป็นเลขเป๋าครับ
เป็นเลขเป๋างวดหกสามนี่ฝันว่าจั่งใดก่อนนะครับคร่าวๆจักหน่อย
ฝันเห็นพี่อ้ายครับ
ครับ
พี่อ้ายเลา เลาบอกให้ผมไปหากินหยังในครัวนะครับ
ครับ
อายุเพิ่นก็เสียชีวิต หกสิบสาม ปีนะครับ งวดก่อน
โอ้ยตรงๆเลยหกสิบสามปีออกอายุเพิ่น
ครับ ออกอายุเพิ่นอีกแล้วครับ หลายเทื่อแล้วครับเคยออก
ระหว่างสี่สี่กับสี่สามนี่อายุหมู่กับอายุพี่แก่นนี่อั่นมักตัวใดแรงที่สุด
มักบ่ครับ
ครับผม
ผมมักสี่สี่นะครับ เลข เลข
มักสี่สี่เลขเป๋า
ครับ มันเคยออกเดะครับ มันออก ออกเทิงล่างเทิงบนเดะนี่ สี่สี่
แม่นบ่ครับ
ครับ มันเคยออกครับ
ครับแม่นอยู่ครับ
เลขไทยซ้ำ
แม่นครับเลขสี่สี่ครับคันถ้ามักเลขเป๋าก็ลองเอาไปซื้อลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับคันถ้ามักสองตัวก็สี่สามกับหนึ่งสี่
ครับ
ครับผมจั่งใดอีกครับบาดนี้
ก็บ่มีหยังครับ
บ่มีฝันส่ำนี้
ครับ พอจะจำได้ส่ำนี้ครับ
โอ้จำได้ส่ำนี้ครับ เอฟ ซี เนาะคันถ้าฝันแนวนี้เพิ่นมักจะเด่นอายุว่าซั่นครับ
อายุบ่
ครับ
อายุก็ อายุ อายุเสี่ยว
มักจะซื้อ
เสี่ยวก็สี่สิบสี่เนาะเพื่อนนั่นล่ะ
ครับแม่นๆๆสี่สี่ขอให้มาเนาะครับเนาะครับผมขอบคุณหลายๆครับพี่แก่นหือ
หรือว่า หรือจะเอาอายุผมบ่ อายุผมก็สี่สิบสาม
ครับได้ครับผมเอาทั้งสองเลยล่ะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวสิซื้อไว้ทั้งสองครับขอบคุณหลายๆครับน้าแก่นครับสวัสดีครับ
ครับครับ สวัสดี
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณครับน้าแก่น
ครับ
ค่ะนาแกนพี่แกนค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับผมหลังจากได้ฟังเรื่องเล่าวความฝันแนวทางดีๆกับพี่แก่นของเฮาแล้วบัดนี้บ่าวทองพูนก็จะได้มาสรุปตัวเลขครับผม มาสรุปตัวเลขแนวทางดีๆของพี่แก่นในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เนาะครับครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางของพี่แก่นที่เพิ่นให้มาก็มี สี่สิบสาม ครับผม สี่สิบสาม เป็นอายุพี่แก่นครับผมส่วน สี่สิบสี่เนี่ยก็เป็นอายุของหมู่เนาะครับส่วน หนึ่งสี่สี่เนี่ยก็ตีจากความฝันของพี่แก่นครับผมครับผมก็ขอให้ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านโชคหมานโชคดีสุขุสุขคนครับผมให้ได้รางวัลที่หนึ่งสุขุสุขคนครับครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ก็ขอให้ทุกท่านร่ำๆรวยๆมั่นหมานสุขุสุขคนครับงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่ครับผมครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะบ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนนำเลยนะครับเด้อเพื่อให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปครับผม